สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการบันเทิงพลาซ่าช่วงเย็นกับพวกเราทั้งสองคนนะครับผมกีทัศชัยชนะสการครับ
บันเทิงพลาซ่า และแอนณัฐชานำเจริญสมบัติค่ะ
แน่นอนครับเริ่มต้นสัปดาห์กันแบบนี้นะครับเมื่อเช้านะครับหลายๆคนนะครับก็ร่วมเป็นกำลังใจนะครับให้กับ
ค่ะ ค่ะ
Miss Universe นะครับตัวแทนจากประเทศไทยของเรานะครับน้องแนทอนิพรครับก็เรียกว่าสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะจนถึงเข้ารอบสิบคนสุดท้ายเลยนะคะรวมไปถึงยังได้รับรางวัลประจำชุดชุดประจำชาติยอดเยี่ยมมาด้วยพี่กีกับชุดที่เป็นที่กล่าวขานมากๆตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์
ถูกต้องครับ แน่นอนครับ
ใช่ค่ะเรียกว่างานนี้น่ารักมากๆจริงๆนะคะภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของคนไทยจริงๆค่ะ หลังจากที่เมื่อเช้านี้คนไทยทุกคนลุ้นใจเต้นรัวๆกันเลยทีเดียวสำหรับการประกวดนางงามจักรวาลหรือ Miss Universe สองพันสิบห้า ที่ลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกา ที่งานนี้น้องแนทอนิพรเฉลิมบุรณวงศ์ Miss Universe Thailand สองพันสิบห้า เปิดประตูสู่จักรวาลด้วยการซิ่งตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์คว้าชุดประจำชาติยอดเยี่ยมไปครองให้กองเชียร์ขาอ่อนฟินเฟอร์เป็นออเดิร์ฟจากนั้นน้องแนทก็ present ชุดว่ายน้ำผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย ร่วมกับเพื่อนนางงามนานาชาติอย่างสหรัฐอเมริกา โคลัมเบีย ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย โดมินิกัน ฝรั่งเศส กิลาเซา ฟิลิปปินส์ และมิสเวเนซุเอลา ซึ่งการผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายของน้องแนท เป็นการผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายตัวแทนสาวไทย บนเวทีมิสยูนิเวิร์สครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี หลังปุ๋ยพรทิพย์นาคฮิรัญกนกสร้างประวัติศาสตร์คว้ามงกุฎนางงามจักรวาลมาครองเป็นคนที่สองต่อจากปุ๊กอภัสราหงสกุล ในที่สุดนาทีระทึกก็มาถึงเมื่อพิธีกรประกาศว่ามงกุฎนางงามจักรวาลปีนี้ตกเป็นของมิสโคลัมเบีย ก่อนจะเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจ เพราะกรรมการประกาศผลผิด และได้ย้ายมงกุฎจากมิสโคลัมเบีย ไปให้มิสฟิลิปปินส์แทนทำเอาติ่งขาอ่อนถึงกับพูดไม่ออก ส่วนรองอันดับที่สองตกเป็นของนางงามจาก ยู เอส เอ
อ่า
โอ้เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ตอนนี้กระแสโซเชียลนะครับทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับกำลังติดตามอยู่กับเรื่องนี้นะครับ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่
นางงามเขาไม่ติดใจอะไรแต่คนทั่วโลกเริ่มติดใจกับกรณีนี้ครับน้องแอน
ใช่ ถูกต้องค่ะจริงๆก็มันผ่านไปแล้วน้องก็ให้ผ่านไปนะคะแต่ที่สำคัญเราต้องแสดงความยินดีกับน้องแนทก่อนละกันนะคะพี่กีคะ
ครับผม ครับผม
พูดถึงเรื่องราวสวยๆงามๆวันนี้รายการเรามีของสวยงามมาแจกอีกแล้วค่ะกับน้ำหอมดารานั่นเองคุณผู้ชมติดตามกันให้ดีนะคะตลอดรายการเรามีคำถามไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปรวมไปถึงไป follow กันเลยนะคะกับบันเทิงพลาซ่า underscore true for you ค่ะเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมให้คุณผู้ชมร่วมเล่นรับน้ำหอมดาราจากในนั้นเลยล่ะค่ะ
ถูกต้องครับมาที่สกู๊ปพิเศษนะครับเรื่องราวของละครที่เรียกว่าเป็นละครน้ำดีของทางช่อง True for You นะครับที่ on air ทุกวันจันทร์อังคารนะครับคืนนี้ก็ได้ชมเช่นกันนะครับ
ค่ะ อ่า
ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับเรียกว่ามีแฟนคลับหลายๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของน้องเต๋านะครับของน้องโซ่นะครับรวมไปถึงนะครับน้องผู้หญิงของเราที่เล่นเรื่องละครเรื่องนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยบอกว่าติดตามมากๆแล้วก็ชื่นชอบมากๆกับตัวละครแล้วก็บทบาทของแต่ละคนนะครับเพราะว่าถ่ายทอดออกมานะครับ
อืม ค่ะ
ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเรื่องราวของน้ำตานะฮะเรื่องราวของชีวิตดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่แต่ละคนนั้นจะถ่ายทอดออกมาได้นะครับวันนี้ครับน้องเต๋าน้องโซ่และน้องเดโกะนะครับจะมาพูดถึงเรื่องราวการเล่นละครเรื่องนี้ครับว่าความยากง่ายขนาดไหนไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
อืม ค่ะ
ออกอากาศได้แค่สองตอนก็ทำเอาคนดูน้ำตาท่วมจอเลยละค่ะสำหรับละครน้ำดีเวลาในขวดแก้ว จากบทประพันธ์ของประภัสสรเสวิกุล ที่สะท้อนชีวิตและปัญหาวัยรุ่นในด้านต่างๆ งานนี้เหล่านักแสดงอย่างหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์โซ่วงศพัฒน์และเนโกะเนรัญชรา ต่างก็ออกปากว่าฉากดราม่าเรื่องนี้หินสุดๆ กว่าจะร้องไห้ได้แต่ละซีนต้องหลบมุมไปเค้นน้ำตา แถมยังต้องเข้าคอร์สเวิร์กช็อปกันเป็นเดือนเลยละค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้แบบ คือปล่อยแบบปุ๊บ คนบอกโอ้โหทำไมน่าดูอย่างนี้ครับ แต่ละคนนักแสดงยอดเยี่ยมทั้งนั้นเลย
ทางพี่น็อตก็ส่งเราไปเรียนกับครูอ้อย
อ้อย
นะครับผมก็สองเดือนเต็มๆครับในการเวิร์กช็อปเรื่องนี้ แล้วก็ทำให้เราสนิทกันมากขึ้น แล้วก็พอถ่ายทำจริงๆเนี่ยทุกคนร้องได้หมดครับ
ทุกวันจันทร์อังคารนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ปีหน้าเปลี่ยนเป็นสองทุ่มนะครับ รับรองสนุกนะครับ เวลาในขวดแก้วครับผม
โอเคครับแต่ว่าปีนี้นะครับหนึ่งทุ่มนะฮะหนึ่งทุ่มนะครับเปิดเปิดช่อง True for You รอได้เลยนะครับผมเวลาในขวดแก้วครับ
ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะ กับเวลาในขวดแก้วค่ะ on air วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้จันทร์อังคารนะคะ เวลาหนึ่งทุ่มนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับ เป็นละครน้ำดีที่พวกเราไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับ แต่วันนี้เรามีอีกหนึ่งสกู๊ปพิเศษมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
กับเรียกว่าเป็น festival
อ่า
ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ กับ Big Mountain Music Festival ครั้งที่ เจ็ด ครับ ครั้งนี้เนี่ยเรียกได้เลยว่าหูรวมตัวกันนะครับเขามีชื่อว่ามหกรรมโจ๊ะหมู่บูชาเพลงไทยครับ
ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนการจัดสถานที่ด้วยนะครับไปจัดขึ้นที่นะครับแก่งกระจานคันทรีคลับที่จังหวัดเพชรบุรีครับ
ค่ะ
ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราสองคนค่ะไอซ์ค่ะ
พลอยค่ะ
แน่นอนวันนี้เรามากันที่
Big Mountain Music Festival ครั้งที่เจ็ดค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขามาในธีม
จ้าพิเศษมากเลยว่าปีนี้ไม่ได้อยู่ที่เขาใหญ่นะพลอยอยู่กันที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
ใช่แล้ว นอกจากนี้เนี่ยพื้นที่ของเขาเนี่ยก็ยังใหญ่
ใหญ่
เดี๋ยวเธอ เธอเก็บมือของเธอไว้ก่อน เอาไว้ไปสยายร่างในคอนเสิร์ตที่เรากำลังเจอดีไหม ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนคงต้องแยกกันไปคุณผู้ชมเพราะมันเยอะจริงๆเวทีที่เขามีเนาะ
ได้ เออแยกกันดีกว่าเนาะแต่รับรองว่ามีไอมี่พลอยความสุขเกิดขึ้นแน่นอนค่ะไปกันเลย
อืม ความสนุกเกิดแน่นอน เพราะฉะนั้นเราไปกันเลยไหมไปกันเลยค่ะ
ไป และตอนนี้ค่ะไอก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เวทีทาเซต้องบอกเลยนะคะใครที่มาบิ๊กเมาน์เทนแล้วไม่มาเวทีนะคะเหมือนว่ามาไม่ถึงเลยค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะเวทีจะเป็นแบบว่าชิลๆฟังง่ายๆสบายๆอย่างเงี้ยค่ะกิมมิคของเวทีนะคะอยู่ที่วัวค่ะสามารถแสดงอารมณ์ตามเนื้อเพลงได้ด้วยส่วนศิลปินที่ขึ้นอยู่ข้างหลังไอ้นี่ค่ะก็เป็นคิวของพี่สิงโตนำโชคไปดูกันเลย
กอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย ถ้าเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉันและหากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็น เธอได้เจอใครบางครั้ง เธอซื้อตามฟ้าดินกำหนดหน้าที่ของฉัน คือรักเธ แต่เธอไม่รู้ เธอบอกว่าเราไม่เคยกัน
มาเที่ยวบิ๊กเมาน์เทนเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
ปีเจ็ดเจ็ดแล้วครับ
เจ็ดปี
มาทุกปีครับ
เป็นแฟนตัวจริง ใช่
จริงที่สุดมาทุกปีมาอยู่ตรงนี้มันคือแบบเฮ้ยวงมันใช่
ใช่ใช่มีทั้งชิลอะเนาะ
เราเต้นได้เราสบายใช่ใช่
สำหรับเวทีวัวค่ะก็เหมาะกับคนที่จะมาฟังเพลงแบบง่ายๆชิลๆสบายๆเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศความโจ๊กกันต่อที่พลอยกันเลยค่ะ
ฟังเพลง Easy Listening ก็ชิลไปในแบบของไอแล้วใช่ไหมคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะอยู่ในเวทีของพลอยแล้วค่ะ ชื่อเวทีว่า Fairy Well นะคะ Stage ค่ะ จะบอกว่าพี่ๆทั้ง สาม คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปามี่บี้แล้วก็ไทเทนะคะ มันมากๆเลย ถ้าอยากจะรู้ว่ามันขนาดไหนนะคะ ตามพลอยเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ เป็นไงคะไอสนุกไหม
แต่ว่าของไอเป็นแบบว่าชิลๆเบา
แต่ต้องของบอกนะคะว่าของพลอยเนี่ยสนุกมากๆเลย แต่เอายังไงดีอ่ะมันยังแบบความสนุกมันยังไม่จบ
ๆเพราะว่ามันใหญ่มาก
ใช่แล้ว
ยังไงพรุ่งนี้มาต่อดีกว่าพลอย
ใช่แล้วค่ะพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับพรุ่งนี้นะคะ เราสองคนเนี่ยจะต้องมาเออเขาเรียกว่าอะไรมีความสนุกมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนเลย
โอเค
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยเออลาไปกับความโจ๊กของเราดีกว่าค่ะหนึ่งสองสาม ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
โอ้โห
น้องแอนโจ๊กไหมครับโจ๊กมาก
น้องพลอยนี่สุดยอดจริงๆนะคะ
ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะ นี่แค่น้ำจิ้มนะคะ พรุ่งนี้นี่มันกว่านี้โจ๊กกว่านี้ติดตามรายการเราให้ดีค่ะ
เรายังมีภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้นะครับ กับ Big Mountain Music Festival ครั้งที่ เจ็ด ครับ แต่ว่าช่วงนี้ครับ ช่วงที่เราจะมอบความสุขคืนให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กับการแจกของครับน้ำหอมดารานะครับ Sexy Me by
อัมพัชราภาค่ะ โดยบริษัทเบลเพอร์ฟูมนั่นเอง วันนี้เราแจก สอง รางวัลด้วยกันค่ะรวมมูลค่ากว่า
ครับผม
สาม พันสามร้อย บาทคำถามเราไม่ยากค่ะพี่กี
แน่นอนครับว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับติดตามช่อง True for You ของเรานะครับรวมไปถึงละครทางช่องเรานะครับคำถามมีอยู่ว่านะครับละครเรื่องเวลาในขวดแก้วครับ on air วันไหนเวลาไหนทางช่อง True for You นะครับส่งคำตอบของคุณผู้ชมนะครับมาได้ที่
ค่ะ
Instagram ของเราบันเทิงพลาซ่า underscore True for you นะครับส่งชื่อนะครับนามสกุลพร้อมคำตอบนะครับว่าละครเวลาในขวดแก้วนะครับ
ค่ะ
on air วันไหนบ้างนะครับเริ่มต้นตั้งแต่เวลาเท่าไหร่นะครับรีบส่งคำตอบเข้ามาตั้งแต่ตอนนี้นะครับคนที่ตอบถูกตอบเร็วนะครับก็รับไปก่อนเลยนะครับแต่ว่าขอเฉพาะผู้ที่สามารถมารับรางวัลได้นะครับที่ตึกทรูพัฒนาการนะครับรวมไปถึงนะครับเสียหักภาษีค่าใช้จ่ายณที่นี่เลยครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะคะ กับกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ ไปปิดท้ายวันนี้กันด้วยปฏิทินบันเทิงค่ะ
คุณก๊อฟพิชยะนะครับคุณแนนศศิรานะครับณบ้านเลขที่สิบสองซอยรามคำแหงนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพิธีบวงสรวงซีรีส์อุปัตรักเทวานะครับคุณแดนวรเวชกับคุณเอลองฟองนะครับสกายล็อบบี้ชั้นสาม สิบแปดนาฬิกางานรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์ Reality Happy Movie นะครับคิวชูแล้วพรุ่งนี้เราคงจะรู้กันนะครับเรียกว่าเป็นการรวมตัวกัน
ค่ะ
มีทั้งเพลงด้วยมีทั้งหนังด้วยนะครับเป็นการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและสามารถติดตามได้ด้วยนะครับทางช่อง
อ่า
True for You ของเรานะครับแต่วันนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับมีข่าวอัปเดตกันหน่อย
ถูกต้องค่ะ ค่ะ มีกี้มีสายด่วนเข้ามาพี่กีบอกว่ามีเรื่องราวในวงการบันเทิงที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่ายินดีอีกคู่หนึ่งค่ะเรื่องราวของคุณกุ๊บกิ๊บแล้วก็คุณบี้นะคะ
ครับผม ครับ
ตอนนี้ค่ะ รู้แล้วว่าน้องกุ๊บกิ๊บเนี่ยนะคะ ได้ลูกสาวค่ะ
เย้นะครับหลังจากตั้งท้องได้สามเดือนนะครับก็เอาเต้าสาวมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะครับวันนี้ครับหมดเวลาลงแล้วสำหรับรายการบันเทิงพลาซ่าของเรานะครับคุณผู้ชมนะครับสามารถกลับมานะครับขยี้บันเทิงได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เช้าเป็นต้นไปนะครับตั้งแต่เวลา
ใช่ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
รวมไปถึงช่วงเย็นแบบนี้นะคะพบกับแอนแล้วก็พี่กีพี่แอนตี้พี่ซาร่าได้เวลาเดิมค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ